แล้วอัครนาวาสิงห์ราจากสมุทรสาครร่องน้ำตะเวนจะเปิดในภายไล่บทไล่มีไล่ขยี้ไล่ขยี้เทพนรสิงห์88ได้มาได้ในเมื่อเทพนรสิงห์88บอกว่าสนามข้าใครอย่าแตะจ้า
เอาละจ้ามาแล้วจ้า คนเสาให้ว่ายังไงเทพนรสิงห์88ออกไปผายแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะไหวไม่ไหวในเมื่อขุนนางและผายเกียร์เดียวผายเกียร์เดียวเต็มประทัดในนามของอัครนาวาเริ่มฮึดสู้แล้วมันไม่แน่เหมือนกันถ้าเทพนรสิงห์หมดเมื่อไหร่หงายท้องหงายไส้ว่ายังไงเทพนรสิงห์ใส่เกียร์4เกียร์5ว่าเกียร์6กระดกไปเกียร์7มาแล้วจ้า
แปดจะไปเกียร์แปดได้หรือไม่ในนามอาคารวาอาคารวา3 4เริ่มจะกอดคอเริ่มจะกอดคอเริ่มจะกอดคอพายคุกกี้ต่างคนต่างฟันต่างคนต่างขยี้แล้ว
ว่าแล้วเสียวแล้ว 88บอกว่าจะกอดคอกอดได้ไม่ได้อัครนาวาจะขอกอดคอจะหอบกันอัครนาวากอดเลย
แล้วเข้า150 เมตรสุดท้ายดูที่ว่าอัครนาวาเปิดในผายหนีออกมาก่อนว่าแล้วเทพนรสิงห์88 ดูว่าเทพนรสิงห์ 88เออไปหมดเลยมีไรใครว่าแล้วเทพนรสิงห์88ไม่รู้ว่าเกิดอะไรเสียแล้วครับเจอขอนไม้พอดีครับ
โอ้ย โอ้ย
ครับเทพนรสิงห์88ครับเจอขอนไม้ครับปล่อยให้ อัคระนั้นพายเข้า เส้นชัย
ครับแม่
ครับผลการตัดสินครับร่องน้ำ น้ำเงินครับ อัครนาวาเป็นฝ่ายชนะครับผม
โอ้โห ถ้าเป็นรถยนต์ก็บอกว่ายางแตก ใจเย็นๆครับพี่น้อง
ต่อไปเป็นการแข่งขันคู่ที่26ร่องน้ำแดง ร่องน้ำน้ำเงินเทพบุตรหงทองถูกต้องหรือไม่ จุดปล่อยกองอำนวยการ ให้ท่านแจ้งกองทบทวน
ครับพี่น้องครับ ความแน่นอน ก็คือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอน ก็คือความแน่นอนจะอะไรแน่นอนกับน้ำและเหลวครับ
ท่านกำนัน
ครับ
ลานาดเนี่ยสงสัยไม่ใช่ลานาดเสาให้ว่ะ
ไม่ใช่ฮะ
รู้สึกตีเพลงนี้มันยังไงไม่รู้นะ เปลี่ยนตีเลย
โอดสาม โอดเจ็ดชั้นเลย เนี่ย ตุน
ครับ
วันนี้ลูกน้องตะเกียบแต่ไม่ได้เงินแล้วตะเกียบเล่นหมดไปแล้ว <laughs> ตะเกียบหมดตัวแล้วลูกน้องตะเกียบทำใจนะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ผมบอกตรงๆว่าเรือเทพนรสิงห์เนี่ยฮะในการรู้ จุดด้อยจุดต่ำอะไรเป็นยังไงไม่มีปัญหาครับยังมีอีกหนึ่งเที่ยวสำหรับพี่น้องชาวอำเภอเสาให้ครับ <laughs> ครับต่อไปเรืออะไรเอ่ยสิงห์ประทุม เรือสิงห์ประทุมจะพบกับเรือเทพพระบุตรหงทอง ตามตารางการแข่งขันสิงห์ประทุมจะอยู่ร่องน้ำแดงเทพพระบุตรหงทอง